สวัสดีครับ มาพบกับเฉลยข้อสอบกพสองห้าหกสองครับ ซึ่งก็ก็มีหลายๆคนในที่นี้เข้าไปสอบมาด้วย ก็จะจำข้อนี้ได้ใช่ไหมครับ ก็นักเรียนหลายๆคนก็คอมเมนต์มาว่ามันเป็นข้อสอบช่วงเช้า ก็น่าจะใช่ครับเนี่ยจริงๆทุกคนต้องทราบครับ ข้อสอบกพช่วงเช้ากับช่วงบ่ายไม่เหมือนกัน มันออกไม่เหมือนกัน แต่ว่าออกด้วยโครงสร้าง เกณฑ์การผ่าน เนื้อหาหัวข้อที่ออกสอบเหมือนกันครับเนี่ยแต่ก็ต้องเปลี่ยนโจทย์ไป ไม่งั้นคนสอบรอบเช้าจะไปบอกรอบบ่ายได้ครับ ประมาณนั้น ดังนั้นข้อสอบที่นักเรียนเห็นก็เกิดจากการรวบรวมมาของรอบเช้ารอบบ่าย มันก็อาจจะไม่ได้เรียงตัวกันหรอก แต่ว่ารวบรวมมา ครูก็พยายามหามาแล้วก็เฉลยมาให้นักเรียนดูครับ มาวันนี้หลังจากที่ทุกคนได้เห็นปีหกหนึ่งใช่ไหมครับ ปีหกหนึ่งข้อสอบที่ยากที่สุดของปีหกหนึ่งคือข้อสอบแมลงวัน อัตราเร็วของแมลงวันที่บินไปบินมาระหว่างรถ ครูเฉลยให้แล้วนะครับ นักเรียนอยากดูหรือสนใจข้อที่ยากที่สุดของกพก็เข้าไปดูได้ครับ สำหรับปีหกสองครับ ข้อสอบที่ยากที่สุดของกพคือเรื่องนี้ครับ เด็กไม่มาโรงเรียน ยากสุดเลยครับเนี่ยหลายซ้ำหลายซ้อนมาก แต่อันดับแรกครูต้องการบอกทุกคนแบบนี้นะครับ ครูมาเขียนตรงนี้ละกัน นักเรียนต้องทราบว่าข้อสอบกพเนี่ยมันเป็นลูกเล่นครับนักเรียนปีนึงเนี่ยมันจะมียากจริงๆอ่ะ เอาแบบยากเลยนะ เต็มที่เลยมากสุดเท่าที่เป็นไปได้ หนึ่งถึงสองข้อ แบบนี้ครับ ข้อยากเอาไว้ทำอะไร เอาไว้หลอกเรา หลอก หลอกให้เรา หลอกให้เราทำ พอเราทำเกิดอะไรขึ้น เสียเวลา เสียเวลาเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ทำข้อง่าย ไม่ได้ทำข้อง่ายที่ควรจะได้คะแนน พอไม่ได้ทำข้อง่ายเกิดอะไรขึ้น สอบตกครับ นี่คือลูกเล่นของกพครับ กพเขาวัดเราหลายๆอย่าง วัดบริหารเวลาด้วย บริหารเวลา ถูกไหมครับ นักเรียนต้องรู้ว่าหากเจอข้อยากเกินไปแบบยากมากๆ นักเรียนอ่านแล้วรู้สึกว่าใช้หลายนาที มันจะไม่ทันให้นักเรียนข้ามครับ ครูเอามาเฉลยให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกว่าเนี่ยเป็นข้อยากนะ แต่เวลาสอบจริงอ่ะ นักเรียนต้องเข้าใจว่าเจอข้อสอบแบบนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำคือข้าม การพูดนอกห้องสอบใครก็พูดได้ ครูก็ยอมรับเรียนใครก็พูดได้ แต่ว่าในห้องสอบครูก็เคยสอบเหมือนนักเรียนครับ บรรยากาศมันกดดันมันหลายอย่าง บางทีก็ไม่มีแอร์ บางทีห้องสอบก็ร้อน บางทีคนคุยกันเสียงดัง บางทีคนเคาะโต๊ะอะไรประมาณนี้ มันก็กระทบกระเทือนจิตใจเราทั้งนั้นแหละ เราก็หวังผ่าน ปีหนึ่งมีครั้งเดียว ทุกคนก็ทราบอยู่แล้ว ดังนั้นนักเรียนเจอข้อยากต้องบริหารเวลาคือกระโดดข้าม ครูบอกง่ายๆเลย หากเจอข้อสอบลักษณะเนี้ย ข้ามก่อน ไปทำข้อง่ายๆก่อน แล้วหากเวลาเหลือค่อยมาทำข้อนี้ แต่หากเวลาไม่เหลือจริงๆก็มั่วได้เลย เพราะว่าข้อสองข้อมันไม่ได้กระทบหนักเท่ากับการทำข้อง่ายไม่ได้ ครูพูดงี้เข้าใจไหมครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นข้อสอบง่าย มียากอยู่นิดเดียว ข้อสองข้อ ไม่เกินนี้จริงๆครับนักเรียน ดังนั้นหากเจอข้อยากสุดๆข้ามครับ เก็บไว้เป็นสีสันของกพเก็บไว้เป็นความขำความสนุกเราจดจำไว้แค่นั้นเอง แต่หากนักเรียนทำได้เหลือเวลาก็กลับมาทำครับเพื่อความสนุกท้าทายแค่นั้นเองครับ แต่แม้นักเรียนทำข้อนี้ไม่ได้มันก็ไม่ได้ทำให้นักเรียนสอบตกคนส่วนใหญ่ที่สอบตกไม่ใช่ทำข้อยากไม่ได้แต่เป็นการทำข้อง่ายไม่ได้ต่างหากล่ะ จริงๆข้อสอบกพเราเก็บข้อง่ายทั้งหมดเราสอบผ่านแล้วครับทุกคน หวังว่านักเรียนคงเข้าใจสิ่งที่ครูอธิบายนะครับ พูดสั้นๆเลยหากเจอข้อสอบแบบนี้ข้ามครับ มาดูข้อสอบกันครับนักเรียนข้อสอบบอกว่า โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนหญิงสามส่วนแปดของนักเรียนทั้งหมด ครูให้ keyword เราไม่รู้หรอกว่านักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ถูกไหมครับ ให้เป็น x ไง เดี๋ยวครูมาอธิบายให้ฟังโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนหญิงสามส่วนแปดของนักเรียนทั้งหมดเราไม่รู้หรอกว่านักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ question mark ไม่รู้ ในวันหนึ่งมีหนึ่งส่วนเก้าของนักเรียนหญิงไม่มาโรงเรียน และมีหนึ่งส่วนสิบของนักเรียนชายไม่มาโรงเรียน หากวันนั้นมีนักเรียนมาแค่หกร้อยสี่สิบห้าคนโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนหญิงน้อยกว่านักเรียนชายกี่คน แสดงว่านักเรียนต้องรู้จำนวนนักเรียนชาย แล้วรู้จำนวนนักเรียนหญิงเอามาลบกัน เพราะว่าเขาบอกว่าหญิงน้อยกว่าหญิงน้อยกว่าแปลว่าตัวตั้งก็ต้องเป็นผู้ชายผู้ชายมีมากกว่าลบกันได้เท่าไหร่ก็คือคำตอบใช่ไหมครับนั่นคือหลักการ แต่ประเด็นคือจริงๆข้อนี้ก็ไม่ถือว่ายากมากเนี่ยแต่ก็ยากนั่นแหละ นอกห้องสอบมันพูดได้ไงครับครูก็ยอมรับมันพูดได้มันดูง่ายนักเรียนแต่ว่าในห้องสอบมันกดดันนะครับโอเคนะแต่ครูก็จะสอนให้นักเรียนดูง่ายครับมันก็นักเรียนเข้าใจแน่นอนมาดูกันครับวิธีทำ ขั้นแรกขั้นแรกเลยครับนักเรียนเราไม่รู้ว่านักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนนี้เป็นกี่คนดังนั้นนักเรียนก็เลยกำหนด ครูจะทำช้าๆเลยนะครับนักเรียนก็กำหนด นักเรียนก็กำหนด กำหนดให้ โรงเรียนเนี้ยทั้งโรงเรียนเลยนะโรงเรียนนี้ มีนร มีนักเรียน ทั้งหมด x คน มันจะกี่คนก็ได้แต่เราไม่รู้ไงก็เลยให้เป็น x คน A B C D ก็ได้ได้หมดตัวแปรครับ x คนเราไม่รู้เลยว่านักเรียนโรงเรียนนี้มีกี่คนก็ให้นักเรียนโรงเรียนนี้มี x คนเห็นภาพใช่ไหมครับ แล้วโรงเรียนนักเรียนเนี้ยโรงเรียนเนี้ยมีนักเรียนหญิง ทั้งโรงเรียนนะมีนรหญิงมีนรหญิง โจทย์บอกว่ามีนักเรียนหญิงสามส่วนแปดของทั้งหมด ก็แสดงว่าโรงเรียนเนี้ยมีนักเรียนหญิงสามส่วนแปด x วิธีคิดแค่นี้เอง x จะอยู่ข้างบนหรืออยู่ตรงกลางเหมือนกันก็คือสามส่วนแปด x หลายๆคนสับสนครูไม่เข้าใจคำว่าสามส่วนแปด x อะไรครับเวลาเราเขียนเราเขียน สาม x ส่วนแปด ก็ได้ เราเขียนสามส่วนแปด x ก็ได้ถูกไหมครับ ตรงกลางเนี้ย แต่ x แต่แบบนี้ไม่ใช่นะ x มาอยู่ข้างล่างแบบนี้ไม่ใช่ ส่วนอันนี้ใช่หมด ทันไหมครับ แล้วมีนักเรียนหลายคนถามครูมา บางคนสงสัยตรงนี้ครับ เครื่องหมายลบคืออะไรครู คือหมายลบคืองี้ สมมุติลบสามส่วนแปดอ่ะเขียนลบไว้ตรงกลางใช่ไหมครับ มันจะมีค่าเท่ากับลบข้างบนส่วนแปด และมันก็จะมีค่าเท่ากับสามส่วนลบแปดด้วย มันเหมือนกันนะครับเนี่ยก็คือมีลบอยู่ครั้งเดียวอ่ะ เวลานักเรียนแก้สมการย้ายฝั่งมันก็เกิดลบแค่ทีเดียวแค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไร อยากให้ทุกคนทราบเฉยๆครับ จริงๆหลักการคณิตก็คือหลักการคณิตมอต้น นักเรียนไปดูก็จะเข้าใจตามหนังสือที่ครูแนะนำนะครับ แต่หากใครไม่รู้ก็ไปติดตามกระดานชมพูครูพยายามอธิบายไว้แล้วนะครับ นักเรียน ไปต่อกันเนาะ แต่รูปที่นิยมอ่ะที่เขานิยมเขียนนะครับ เขาจะนิยมเขียนรูปนี้ โอเคไหมครับ อยู่ตรงกลาง เครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางระหว่างเศษส่วนแบบนี้ครับ ได้นะครับ ไปกันต่อ ก็บอกว่ามีนักเรียนหญิงทั้งหมดสามส่วนแปด เด็กก็ไปต่อไม่ได้ครับนักเรียน ก็คืออย่างนี้ ถ้ามีนักเรียนหญิงสามส่วนแปดอ่ะ จะมี จะมีนักเรียนชายอยู่เท่าไหร่ครับ นักเรียนลองเดา ก็จะมีนักเรียนชายอยู่ห้าส่วนแปด x ครูห้าส่วนแปดมาจากไหนผมไม่เข้าใจ ให้นักเรียนนึกอย่างนี้ สมมุติทั้งโรงเรียนอ่ะ มันเป็นแปดส่วนแปดไงจำนวนเต็ม เขาเรียกเศษส่วนนะครับ เศษส่วนเต็มแม็กของมันได้แปดส่วนแปด แต่ถ้ามีผู้หญิงอยู่สามส่วนแปด ก็ต้องมีผู้ชายอยู่ห้าส่วนแปดไง ถ้านักเรียนเอาสามส่วนแปดกับห้าส่วนแปดมารวมกัน ก็จะได้แปดส่วนแปด เห็นภาพไหมครับ ก็จะกลายเป็นเต็มส่วนก็คือแปดส่วนแปด ดังนั้นเขาบอกผู้หญิงมา เขาบอกผู้หญิงมาสามส่วนแปด เราต้องรู้ทันทีว่ามีผู้ชายอยู่ห้าส่วนแปด ก็คือรู้ผู้หญิงจะรู้ผู้ชายโดยอัตโนมัติ แบบนี้แค่นี้เองนักเรียน ตั้งสมการครั้งแรกครูลบตรงนี้ ก็เลยรู้ว่าโรงเรียนเนี้ยมี x คนเลย แต่มีนักเรียนหญิงอยู่สามส่วนแปด x แล้วก็มีนักเรียนชายที่เหลือไง คือห้าส่วนแปด x หรือพูดง่ายๆ คือนักเรียนชายมากกว่าอยู่แล้ว เขาก็เลยถามว่านักเรียนหญิงน้อยกว่าเท่าใด นักเรียนมากนักเรียนชายมากกว่าห้าส่วนแปด x ไปต่อ จากนั้นทำอะไร ก็ตามสมการที่เขาบอกเลย จากนั้นครูเปลี่ยนสีบ้าง จากนั้นเขาบอกว่านรหญิง นักเรียนหญิง ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ คนก็เลยจำได้ นักเรียนหญิงไม่มา ไม่มาเรียนอ่ะ โดดเรียน อาจจะไปกีฬาสีก็ได้ใช่ไหมครับ อาจจะไปลูกเสือ กลับมาก็เลยเหนื่อยไม่มาเรียน นักเรียนหญิงไม่มาเรียน เขาบอกว่าหนึ่งส่วนเก้าเนี่ยต้องระวังนะหนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วนเก้าของนักเรียนหญิง นักเรียนก็ต้องระวังหนึ่งส่วนเก้าของนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงคือเท่าไหร่สามส่วนแปดหลักการมีแค่นี้ครับ แล้วก็ x อย่างเงี้ยครับ ชัดไหมครับ เขาบอกว่านักเรียนไม่มาหนึ่งส่วนเก้าแต่หนึ่งส่วนเก้าของใครล่ะ ก็เป็นหนึ่งส่วนเก้าของนรหญิงไงครับ นรหญิงคือสามส่วนแปดก็เลยเอาสามส่วนแปดมาคูณกับหนึ่งส่วนเก้า คราวนี้ก็ แม่สุดคูณง่ายๆครับนักเรียนด้านบน สาม หนึ่ง สาม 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 เก้าบนคูณบน ได้ x ล่างคูณล่างสาม แปด ยี่สิบสี่ ตามหลักการเศษส่วนปกติบนคูณบนล่างคูณล่างตัดกันได้ก็ตัดถูกไหมครับแบบนี้ ได้ x ส่วนยี่สิบสี่ต่อไป นักเรียนชายล่ะไม่มาเรียนเท่าไหร่ นรชาย นรชายไม่มาเรียน ไม่มาเรียน ไม่มาเรียนโจทย์บอกว่านรชายไม่มาเรียนเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสิบ นักเรียนก็เอามาเศษหนึ่งส่วนสิบนะครูเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วนรชายมีอยู่เท่าไหร่ นรชายมีอยู่ห้าส่วนแปด ห้าส่วนแปด x นักเรียนจะดูเห็นไหมครับข้อสอบกพเขาจะให้เลขสวยอะ ให้มันตัดกันได้ เห็นภาพไหมครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบบนคูณบนล่างคูณล่างบนคือห้าบนคือห้าตัดไปแล้วเหลือ x ด้านล่างคือแปดคูณสองได้สิบหก x ส่วนสิบหก ดังนั้นก็รู้แล้วล่ะว่านักเรียนหญิงอ่ะไม่มา x ส่วนยี่สิบสี่ แล้วนักเรียนชายไม่มา x ส่วนสิบหก แบบนี้ครับ ตั้งสมการเห็นไหมครับนักเรียนจาก นักเรียนหญิงมาสู่นักเรียนหญิงไม่มาเรียนเห็นภาพไหมครับ แล้วก็จากนักเรียนชายมาสู่นักเรียนชายไม่มาเรียน แบบนี้ เราก็ได้ตัวเลขออกมาสองตัว ก็คือตัวแปรนั่นแหละครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ครับ แบบนี้ ทันครูไหมครับต่อไป โจทย์บอกต่อว่ามีคนมาเรียนถูกไหมครับโจทย์ใบ้เราต่อ กลัวเราไม่ได้ใบ้ต่อโจทย์บอกว่ามีคนมาเรียน ก็คือมีคนมาเรียนก็แปลว่ามีนักเรียนทั้งหมดอะครับ มีนักเรียนมาเรียน แสดงว่าไม่จำกัดหญิงชายเลยมีนักเรียนมาเรียนทั้งหมด หกร้อยสี่สิบห้าคน ถูกไหมครับ ตรงนี้ใบ้อะไรเราใบ้ให้เรารู้ว่านักเรียนที่มันที่เขามาเรียนเนี่ยมันมีแค่หกร้อยสี่สิบห้าคนเลยนะทั้งโรงเรียน ก็คือหายไปหมดเลย ทำให้เราตั้งสมการได้ใช่ไหมครับดูครูตั้งสมการง่ายๆนะ นักเรียนทั้งหมดมี x คนใช่ไหมครับทั้งโรงเรียนนี่ไง เพราะว่าโจทย์บอกว่านักเรียนมาเรียนหกร้อยสี่สิบห้าคนก็แปลว่าทั้งโรงเรียนไง ก็คือเราให้ทั้งโรงเรียนเป็น x ก็คือมา x นี่แหละทั้งหมดเลย x แล้ว x เนี้ยถูกหักคนไม่มาเรียนเป็นผู้ชายก่อนก็ได้อะผู้หญิง ถูกหักผู้หญิงไม่มาเรียนที่เราได้ออกมา ครูครูเอามาเลยแล้วกันนะครับจำได้ใช่ไหมครับผู้หญิงคือ x ส่วน ยี่สิบสี่ ส่วนผู้ชายไม่มาเรียน ลบ x ส่วน สิบหก ถูกไหมครับ แล้วก็จึงเหลือนักเรียนที่เรามี หกร้อยสี่สิบห้า คน เห็นภาพไหมครับ ครูจะเขียนชี้ให้นักเรียนเห็น นี่คือนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียน นี่เป็นหญิงไม่มา นี่เป็นชายไม่มา ลบออกไง ก็เลยเหลือตรงนี้ เห็นภาพไหมครับ นี่คือการตั้งสมการ ทั้งหมดลบผู้หญิงที่ไม่มา ลบผู้ชายที่ไม่มา ก็จะได้ที่เหลือ เห็นภาพใช่ไหมครับ จากนั้นก็ที่ครูสอนนักเรียนไง แก้สมการ อี พี สิบสอง แก้สมการ อี พี สิบสาม แก้สมการ อี พี สิบสี่ แก้สมการ อี พี สิบห้า เพื่อสิ่งนี้ไง นักเรียนเห็นสมการนี้ไหม หลายๆคนมาถึงตรงนี้แล้ว ถึงตรงเนี้ย ไปต่อไม่เป็น หลายๆคนคิดจะเรียนว่าครูจะเรียนแก้ปัญหาโจทย์ นักเรียนต้องรู้ว่าก่อนการแก้ปัญหาโจทย์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องแก้สมการเป็นก่อน หากเราแก้ปัญหาโจทย์ได้ตั้งสมการได้แต่แก้สมการไม่เป็นก็จบอยู่ดี ดังนั้นสิ่งแรกที่นักเรียนต้องได้ตามลำดับคือแก้แก้สมการเป็น จากนั้นก็แก้สมการเป็นก็ตั้งโจทย์เป็นครับ แบบนี้เขาเรียก apply ครับ ประยุกต์ใช้ อ่ามาดูต่อ หากนักเรียนยังจำได้ที่ครูสอน มันมารบกันใช่หรือไม่ ณ ตอนนี้ส่วนมันไม่เท่ากัน เพราะตรงนี้ส่วน ยี่สิบสี่ ตรงนี้ส่วน สิบหก มันไม่เท่ากัน ถูกไหมครับ หลักการลบเศษส่วนคอรนอต้องเท่ากัน แสดงว่าตรงนี้มันยังเป็นหนึ่งอยู่ ส่วนไม่เท่ากัน นักเรียนก็ต้องหาคอรนอถูกไหมครับ ว่าคอรนอมันคือเท่าไหร่ ถึงจะทำส่วนให้เท่ากันและจับลบกันได้ นักเรียนก็หาคอรนอครูหาตรงนี้เลยนะครับ เล่นๆ เดี๋ยวลบออก คอรนอนะตอนนี้มีเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไม่สนใจ มันเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ก็คือยี่สิบสี่กับหก ใช้แม่แปดเลยละกัน คอรนอ แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สอง สิบหก ทำอะไรไม่ได้แล้ว คอรนอคือตัว L ดังนั้นคอรนอของข้อนี้คือ แปดคูณสาม ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สอง ได้ สี่สิบแปด รู้แล้วล่ะว่าตัวส่วนคือ สี่สิบแปด นี่คือเหตุการณ์ของคอรนอ ครูทำคอรนอไม่เป็น ไปดูคณิตศาสตร์เล่มม่วงนะครับ คอรนอเป็นเนื้อหาของป หก แค่นั้นเองครับเนี่ยนะครับป หก แปด สาม ยี่สิบสี่ ครูถึงย้ำป หก ตลอดนักเรียนกพเอาออกเยอะมากนักเรียน แต่เราแค่เราชอบคิดไปเองว่าป หก เขาเรียนง่ายไม่นะนักเรียน ไปดูได้ป หก สมัยนี้เรียนไม่ง่ายนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สอง สี่แปด ใช่ไหมครับ พอได้ สี่แปด เราก็เลยรู้ว่า อ๋อ คอรนอคือ สี่แปด ก็เลยต้องทำส่วนให้เป็น สี่สิบแปด ครับ เราไปมองตัวแรก ตัวแรกเป็น x อยู่แล้ว แสดงว่าเอา สี่แปด ไปคูณทั้งบนและล่าง สี่สิบแปด สอง สี่สิบแปด หนึ่ง สี่สิบแปด ก็ได้ สี่สิบแปด x ส่วน สี่สิบแปด ทันครูไหมครับ ตัวที่สอง มันเป็น ยี่สิบสี่ นักเรียนก็มองนึกในใจ ยี่สิบสี่ กลายเป็น สี่สิบแปด ได้ไง แสดงว่า ยี่สิบสี่ ต้องคูณสองทั้งบนและล่าง ก็ สอง x ส่วน สี่สิบ แปด ครับนักเรียนทราบเนาะมายังไงก็มาจาก x ส่วนยี่สิบสี่คูณกับสองส่วนสอง ก็ได้ สอง x ด้านล่างก็เป็น สี่แปด ส่วนเท่ากันแล้ว เห็นไหมครับแบบนี้ ครูลบออกอีกทีนึงต่อไปตัวที่สิบหก สมมตินักเรียนนึกไม่ออกครูทำให้ดู x ส่วนสิบหกถ้ากลายเป็นสี่แปดได้ต้องคูณสาม สามบนสามล่าง สาม x ด้านล่างสี่สิบแปดเห็นภาพไหมครับแสดงว่าตรงนี้คือลบ สาม x ส่วนสี่สิบแปด ส่วนเท่ากันแล้ว ลบออก นักเรียนก็ได้สมการสวยๆแบบนี้เท่ากับหกร้อยสี่สิบห้า หกร้อยสี่สิบห้าไม่เกี่ยวก็เอาไว้ที่เดิมเพราะว่าเราทำแค่ส่วนให้เท่ากัน ต่อมานักเรียนก็มองง่ายๆครับหลักการลบระบบจำนวนเต็ม สี่สิบแปดลบสอง แล้วก็ลบสามใช่ไหมครับ สี่สิบแปดลบ สองได้สี่สิบหก สี่สิบหกลบสามได้สี่สิบสาม นักเรียนก็ออกมาสวยๆแล้วล่ะ สี่สิบสาม x ส่วนสี่สิบแปด เท่ากับ หกร้อยสี่สิบห้า เห็นไหมครับคราวนี้ก็แก้สมการต่อย้ายหนีตัวแปรครูมาลอกตรงนี้นะครับ เราได้ออกมาสวยๆว่า สี่สิบสาม ส่วนสี่สิบแปด x เท่ากับหกร้อยสี่สิบห้า สมการคือย้ายหนีตัวแปรใช่ไหมครับทุกคนเรียนกับครูมาปูพื้นฐานคงทราบแล้วเอาสี่สิบแปดไปก่อนเลยเพราะไม่ติดกับใคร ก็ได้ สี่สิบสาม x สี่สิบแปดมันหารอยู่ย้ายไปคูณหกร้อยสี่สิบห้าคูณสี่สิบแปด หลายๆคนรีบคูณเลยอย่าครับเนี่ย จริงๆคณิตศาสตร์เวลาเราคล่องเราทำได้หลายอย่างถ้านักเรียนคูณเลยเลขจะเยอะครูทำต่อ สี่สามมันคูณอยู่กับ x x ตัวเดียวต้องย้ายสี่สามไปหาร หกร้อยสี่สิบห้าคูณสี่สิบแปดหารสี่สาม เนี่ยแบบพอแบบนี้เลขจะสวยทันที เพราะว่า สี่สาม หนึ่ง สี่สาม สี่สามอะไรครับสี่สามสิบห้า ได้สี่สิบแปดเอาสี่สิบแปดไปคูณกับสิบห้านักเรียนได้ x ออกมา เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ การได้ x ออกมาหมายถึงอะไรแปลว่าเรารู้แล้วล่ะนรทั้งรอรอใช่ไหมครับ นักเรียนทั้งโรงเรียนเนี้ยมีเจ็ดร้อยยี่สิบคน ทั้งโรงเรียนเลยเพราะว่าเราให้ตัว x ไปแล้วว่าเป็นนักเรียนทั้งหมดเราก็รู้แล้วล่ะนักเรียนทั้งหมดมีเจ็ดร้อยยี่สิบคนถูกไหมครับ คราวนี้ก็กลับไปหานักเรียนชายกับนักเรียนหญิงไง ถ้านักเรียนจำได้จากที่เราตั้งสมการ ถ้าไม่ได้นักเรียนย้อนเลื่อนไปดูนะครับ เรามีนรชายอ่ะ นักเรียนชายทั้งหมดนะ รวมทั้งมาและไม่มาไม่ได้ดูเฉพาะมา นักเรียนชาย เราเรามีนักเรียนชายอยู่ห้าส่วนแปด x ถ้านักเรียนยังจำได้ สมการแรกเลยห้าส่วนแปด x ก็แทน x ด้วย แทน x ด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบถูกไหมครับ แค่นี้เอง คราวนี้นักเรียนก็ตัด แปดหนึ่งแปด แปดเก้าเจ็ดสิบสอง เก้าห้าสี่ห้าได้สี่ร้อยห้าสิบ แสดงว่ามีนักเรียนชายอยู่สี่ร้อยห้าสิบ คน แบบนี้ครับ จริงๆนักเรียนก็รู้นักเรียนหญิงแล้วล่ะ ก็เอาสี่ร้อยห้าสิบไปลบใช่ไหมครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบไปลบกับเจ็ดร้อยยี่สิบก็รู้แล้วล่ะ แต่ครูเขียนให้ดูเล่นๆขำๆอ่ะไปคิดต่อ ครูให้ดูทุกวิธีเลย ต่อไปนรหญิง นรหญิงโจทย์บอกว่ามีเท่าไหร่สามส่วนแปด x สามส่วนแปด x ก็เท่ากับ สามส่วนแปด x คือจำนวนนักเรียนทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ตัดการใช้แม่แปดถูกไหมครับ แปดหนึ่งแปด แปดเก้าเจ็ดสอง เก้าสิบ เก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบ แสดงว่านักเรียนรู้แล้วล่ะ นักเรียนหญิงมีเจ็ดร้อยยี่สิบคน โอเคไหมครับ ครูสอนเทคนิคเพิ่มเติม จริงๆเราไม่ต้องทำต่อตั้งแต่แรกแล้วนะครับนักเรียน ก็คือสมมุตินักเรียนรู้นักเรียนชายเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบคนใช่ไหม โรงเรียนทั้งโรงเรียนมันมีเจ็ดร้อยยี่สิบไง เรารู้แล้ว เป็นนักเรียนชายไปสี่ร้อยห้าสิบ ถูกไหม ก็ต้องเป็นนักเรียนหญิง อ่ะเจ็ดเหลือหก เป็นสิบสอง ถูกไหมครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง ก็เป็นเจ็ด สี่ ห้า หก ก็ได้สองร้อยเจ็ดสิบอยู่ดี เท่ากันเห็นไหมครับ ทำวิธีไหนก็ได้ครับ สมมุตินักเรียนได้นักเรียนชายมาจับนักเรียนชายลบทั้งหมดก็รู้นักเรียนหญิงเหมือนกัน วิธีไหนก็ได้ แต่ครูแก้สมการให้ดูเฉยๆครับ ได้ออกมาแล้ว แสดงว่านักเรียนชาย สี่ร้อยห้าสิบ นักเรียนหญิง สองร้อยเจ็ดสิบ ก็คำตอบสุดท้ายโจทย์ถาม โจทย์ถามว่าให้เอาชายลบกับหญิง เพราะว่าน้อยกว่ากันเท่าไหร่ ชายมี สี่ร้อยห้าสิบ หญิงมี สองร้อยเจ็ดสิบ นักเรียนก็ลบใช่ไหมครับ ลบกันก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่าต่างกันอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน อยากลบเล่นๆไหมครับเนี่ย วิธีลบก็ตั้งธรรมดานี่แหละครับ ครูก็ชอบตั้งครับ ไม่ชอบลบในใจ ชอบเขียนกระดาษ แบบนี้ ศูนย์ สาม สี่เหลือสาม สิบห้า เจ็ด เจ็ด สิบ เจ็ด เจ็ด สิบสี่ เจ็ด แปด สิบห้า สองลบหนึ่ง สองลบสามได้หนึ่ง ร้อยแปดสิบครับ คำตอบนี่เอง นี่คือทั้งหมดของข้อยากครับ นักเรียนคิดดูสิครับ ถ้าเกิดเราไม่คล่องในสมการ นักเรียนแก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มา ไม่ได้คำตอบอีก เสียเวลาข้อนี้ไปเป็นสิบนาทีแล้วข้ออื่นๆเล่า เราจะทำทันได้ไง ดังนั้นเจอข้อสอบแบบนี้ เรายังไม่ต้องโชว์เก่งนักเรียน เราไปทำข้ออื่นก่อน ถ้ามีเวลาเหลือค่อยมาโชว์เก่ง แต่ถ้ามีไม่มีเวลาเหลือก็เดาข้ามไปเลยครับ เพราะว่าเราต้องทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เราไม่ได้ต้องการโฟกัสข้อเดียว โอเคนะครับ ข้อสอบ กพ เวลาเขาออกยากเขาออกเพื่อเป็นสีสัน สนุกสนุกให้คนพูดถึงนะ ปีหกหนึ่งออกแมลงวัน ปีหกสองออกนักเรียนไม่มาโรงเรียนนะครับ ก็จะมีคนทำได้แล้วก็มีคนทำไม่ได้ ซึ่งมันก็ไม่ไม่มีผลมาก เอาแค่ผ่าน โอเคนะครับ แต่หากเรามีเวลาเหลือจะเอาเต็มก็ก็ได้ นักเรียนทราบอยู่แล้ว แต่ไม่มีคนเต็มหรอกเนี่ย คนเต็มสังเกตดีๆครับ สมัยก่อนสอบได้หลายครั้งไง แต่สมัยครูไม่มีแล้วนักเรียนทราบสมัยนักเรียนก็ไม่มีแล้วจำคำครูไว้ครับลองไปดูใน ในระเบียบการครับเนี่ยคนสอบกพแล้วมันจะขึ้นในระบบว่าสอบผ่านแล้ว มันจะสอบซ้ำไม่ได้ไง นักเรียนทราบอยู่แล้วอะตอนที่เราเข้าไปสอบกันเราก็รู้ว่าเออ ตอนที่ลงทะเบียนอะถ้าใครสอบผ่านมันก็จะขึ้นว่าผ่านแล้วสอบไม่ได้เห็นภาพนะครับ ดังนั้นเราเอาแค่ผ่านครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงสนุกกับ ข้อสอบข้อนี้เนาะไม่ยากแต่ติดตามครูสอนก็น่าจะเข้าใจครับไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ